มาเอาหยังนี่
นาสดนาสด
หน้าสดหน้าสด
นาสด
พ่อหยังวะขี่รถมาข้างทางมาพ่อหยัง
นี่โอ้หน่วยใหญ่แท้ดิ
ใส่หยัง
นี่ไหม บักหวดขา
โอ้
หวดขาวะนะมันแม่นบ่ล่ะนี่
ห่วย ว่าสิบ่ตายถ้าบอกหมดขา
จากมันเขาบ่มันบ่ได้ขาเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้จะเห็นแห้งเด้อเห็นแห้งหัก
มันมันหล่นบ่
บ่รู้บ่รู้เจ้าหางาเลยหัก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 ของเรา โอ้ ปึ๊บค่อยๆเออ
โอ้คือสั่ง
เอา นี่บ่บักหวดขา
แม่น
ไป
เอาอยู่บ่พุ่นน่ะมีอยู่
บ่เอาไว้ให้นกให้กาซะเหลือไว้ให้นกให้กานำเนี่ย
พอแล้ว ว่า นี่ล่ะอันนั้นข้อยสิเว้าเนาะ ไปอยู่ประเทศนอกน่ะ คนไทยน่ะ
อืม
ฟันเราเลยแหม <laughs> บ่จไอ้เฮานี่จงไว้แม่นบ่
จงไว้
ไว้ให้มันเป็นอันนี้ โอ้หน่วยใหญ่เด้
หน่วยไงชิมชิมไงชิม
ที่มือ เอาถือเอาไปมันย่านมันนั่น
อืม บ่
ไว้ออกแน่นี่ก็ได้
เอาเจ้าจับเอานะผมผมมือก่อนถือกล่องอยู่เออ
โอเค เอาดิเอาดิ
หวานอยู่
บานบ่
หวานหวาน เจ้าเหยียบขี้ขี้ขี้งัวตัวนั้น
แม่นบ่ โอ้ย
<laughs> โอ้ยรองเท้าเลยเนี่ยเหยียบ อันนี้มันห้อยหยังเนี่ย <laughs> เจ้าหงายฝาเท้าขึ้นมึง
โอ้ยแสดงว่าแม่นแล้วจาน
เจ้าหงายขึ้นมึง
บ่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 แห้งดอก
ทางนี้ทางนี้
บ่แห้งปานใด
นั่นเออไป
นี่เนี่ยแม่นแล้ว
แม่หยัง
เขามาซื้อเนื้อ
เป็นหยังล่ะ
เพียบ่พอ <laughs> เอามาใกล้ๆ
<laughs> เนี่ย
เออแต่ละนี่ละสาเหตุที่เพียบ่พอเนี่ย
เขาเขา เขาตัวไว้เลยบ่
เฮ้อ
ตัวเอา
ตัวเราก็ไปใส่ถุงมาเนี่ย
เอากลับบ้านหมดเลย
สั่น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 ไป
ผู้บ่ฮู้ก็ใส่เลย
ปุ๊บ
<laughs>
อย่าว่าเจ้าของได้กินดีเด้อ
เออเพียคือขมดีเลยดิ
เอออย่ามาสร้างกี่ข้วยออกกี่ข้อออก้ไปเถอะ
ว่าเพียแก โอ ย โอ้ต้นย่างไงต้นโอ้ยงานนี่เสียวแท้ เห็นไหม งานนี่ก็เสียวแท้ โอ้ อยู่อยู่ไม้ซื้อได้กินบักหวดขาตัวนี้บักวา
หวดขา
บักหวดขานี่บักหวดขาครับบักวาอีกตัวหนึ่ง
ใบตัวหนึ่งอยู่หน้าเขาบอกว่า
อันนี้บักหวดขาครับ
อยู่หน้าเขาก็บอกว่าใหญ่เด่น
อันนี้ต้นบักหวดขา
หวดขาดิ
อันบักวาอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
นี่ โอ้
เป็นผลไม้อีสาน
ตาเราดีขนาดครับขับรถมาแล้วหูมานะ
โอ้ย
ตาหาอยู่หากินนี่ดี
หากินตัว
นี่
หวดขาครับ
บักหวดขา
แต่ว่าก็เป็นเป็นปีได้ครับเนี่ย บางปีมันก็บ่ดกบางปีก็ดก
อืม
บางปีก็ดก ปีก็บ่ดกอ่า
นั่นเอาตั้งขึ้นบ้าง
เป็นราคาได้ป่ะเนี่ย
นี่
อีกอีกราคาหนึ่งได้ดิ
นี่แหละบอก หมดยังครับ
เอาถือไว้คอยไปเอาอันนั้นก้อนเสียดายมันหมดแดงไส้
เอายัง เอายัง เอายัง
เอาลูกเอาเอาลูกเอางานนี่
โอ้นี่บักหวดขา มีอยู่บ่ มีงาใด
มีอยู่นะ
โหนั่นเด่นนั่นเห็นอยู่
เขาว่าปีใดฝนดีมันสิดกตัวอย่าง ผู้เขาว่า
อืม มันสุกอยู่บ่ เอาเอาแดงๆก็ไปให้นกให้กระรอกกินที่พุ่น โอ้
อ่า
มา
เขาจับเขาบ่ให้จับจั่งซั้น
จำสิ
แม่มันจะเป็นราคา
โมเท่าใดเนี่ย
ฮะ
เท่าใดเนี่ย <laughs> ไปเปิดเปิดตัวให้แม่แม่แม่สุกถือไปนะ
เออ
เออ เอาอีแม่ของฝาก
แต่ว่าในมันขัวย่างแซ่บเลย
บ่
เออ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  อ้าวแม่
บอกบอกไม่ใช่ซอยลูกเจ้าเอาเจ้าไปว่าลาด
แม่งล่ะ
ไป ขึ้นรถเฮาบัดนี้
จะเหยียบขี้คุ้ยขี้งัวเด้อ
เอาเอาบ่ เอาเพียบ
บอกว่า <laughs> มื้อนี้งดมื้อนี้กินป่น <laughs> เออพอ โอ้เอาขาหนึ่ง
ทุกคนครับ
ไปห้าพ่อห้าพ่อเยอะต้นบ่
ขอโทษหาอะไรก่อน
โอ้ยคุณพักหวานแถว
อ่ะ
มันก็มีเท่านี้
<laughs> กฐินนรงค์
มันก็มีเท่านี้แหละนะ
แม่นแม่แต่ว่าในมันขัวย่างแซ่บเลยหอมหอมในมัน
นี่นั่นแหละ เนี่ย
ตากแห้งเราจังขัวหอมที่
ที่จะว่าณขวาได้บอกหวดขาเนี่ย
แม่นหอม แม่นครับหมก
เออมัน
หมก
โอ้
ขัวจิ
หอมตัว
หอมดี
โอ้ยกินดีกว่าในบักขามแกะออก
อืม
ถ้าบักมวยบักมวยหมดไปเลยบักมวยเลยก็ได้
บ่มวยมันยังบ่มีเลยเดี๋ยวนี้
รอไปสุกเนาะ
มัน มันเป็นนั่งเด็กบอกมวย
ในบ่มวยก็แซ่บดิ
ในบักมวยโอ้ยซ้ำกันกับบันหมากอันนั้นได้จานหมากอีหยังไง เมลอนไหม ในเมลอนมันมันน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่หอมกว่านั้น ขายที่ดินบ่อยากได้บ่จ๊ะ
หมดจากไร
จักบ่ได้บอก
จากไร สิบสิบหก
บ่พอยี่สิบ
บ่พ่อยี่สิบ
บ่พอหรอกจ้ะ
บ่เอา บ่เอา
ขายด่วนเพิ่นฟ้าว
สองร้อย
ถ้าขายด่วนเท่ากับว่าฟ้าวซื้อนี่ละ
สองร้อยไร่คนนี้
ถ้าสองถ้าขายขายว่าถ้าว่าว่าขายสิบห้าไร่ก็มันก็บ่ถึงยี่สิบไร่ก็บ่ซื้ออีกละ
โอ้แต่ว่าเฮ็ดหัวหญ้าเด้อบัดฝนฝนตกลงอีกจังหน่อยเนาะแม่สุกเนาะ
มันเก็บเห็ดบ่
แถวนี้บ่
บ่มันมีเป็นบางช่วงคือกัน
โอ้ทางเฮียนหลังนี่คือหลอดไฟหลายแต่
หือ มันบ่มันหลอดไฟเด้นั่นน่ะ
โคมไฟ
ลูกโป่ง
ติ โอ้
ธรรมชาติ คันมาหน้าให้คันมาทุ่งมาทาแล้วอีสานบ้านเฮาก็มีแนวอยู่แนวกิน
แม่นผักเกษตรข้างทางก็หลายครับ
อ่ามื้อว่าหันไปซื้อปลาดุก
บัดบัดบรรลุ
ปลาลูกปลาดุกโอ้นี่คันกบตกลงขึ้นบ่
กล้วยหลำกล้วยร้อน
แม่นบ่
แม่ปลาดุกนี่ผู้ขายปลานี่ ผู้ขายปลานี่ใส่พระยุ่มย่วยเลยแม่นบ่
แม่นครับ
มาถามเขาว่าจังได
ว่างใด
อันเสียขั้วจังไดครับปลา <laughs> แต่เจ้าของใส่พระอันที่จริงเนี่ยแม่นบ่
<laughs> อ๋อ แม่น
อันใส่พระนี่บ่
บ่ครัว
บ่คั่วบ่ขาแต่แล้วก็บ่
มีเมียเมียครัว
โอ้เมียคั่ว
เมียนั่งครัวอยู่ผัวบ่ครัว
อันนี้
ใส่หลวงปู่ทวดสามองค์เลย
ติ
เขาขายบ่ล่ะปะ
แม่นครับ
ใส่แม่บ่
โอ้ย
ห้อยหลวงปู่ทวดสามองค์เลย
ไปซื้อ พยายามมันตั้งพยายามมันคุย
ห่ามันเหลือเราก็เอาไว้ถ้าปลูกมื้อใหม่นำ
แม่น
ก่อสิบ่ให้เอาเขาเฮ็ดแต่ว่าคันคั่วมาแล้วข้อยเห็นว่าคันคั่วมาแล้วคันปาดใส่ช่องฟรีซช่องหยังไว้แล้วคันบ่บ่มื้อใหม่ก็บ่เป็นตากิน
ตั่ว
เพราะเมืองไทยเราเป็นเมืองมันเป็นเมืองไอ้วัตถุดิบหลายนะอาจารย์
ของกินหลาย
ของกินหลายบาดคันขามาแช่ตู้ไว้มันก็บ่คือประเทศนอกนะโอ้ยอีพ่อเอ้ย
จะปิ้งลาบปิ้งไป
ปิ้งย่างติ
เออว่าถ้าลาบมื้อใหม่นำก็ได้
ลาบปลาดุก
ลาบใส่ข่าแก่ลาบใส่ข่าใหญ่แหมมันสุก
เอ้าเข้าป่าแล้วเราทีนี้
ข้าวไม่จบ
เข้า เข้าดอนนี่บ่ดอนเห็ดแม่นบ่เนี่ย
บ่มีเห็ดเนี่ยมีหินหินหลาย
มีเห็ด กินหลายบ่
มันบ่ขึ้น
อืม
ปกติดอนแนวนี้มันเห็ดปวกนะแต่เขาแต่ว่ามันหินมันคือมันบ่ขึ้นแหมอาจารย์มันหินลูกมันหินกรวดแหม
อืม หินกรวด
คันมีหินกรวดนี่หรือว่าคันมีอิหยังที่ว่ามันมันไอ้นี่มันบ่ขึ้นเลยเดะอันนั้นเห็ดเนี่ย
แม่นหยังนี่ ผักหยังนี่
โอ้ยผักงวงช้าง
อ๋อ
โอ้ยเขาเอาสวบมาเท
สวมมาเท
อ๋อ หม้องมันเฉพาะมันเขียวงามอะเนาะ
ครับผมเขาก็เก็บบักเขือคืนอยู่เนี่ยแล้วไปขายตลาด
ติ ติ <laughs> ก็สิคือขี้เพี้ยว่าหั้นตั่ว
โอ้ แม่นจ้ะ
<laughs>
นี่ล่ะกูสิมึงคือใส่กูไปซื้อดีแท้พะนะ
โอ้ อืม
ซื้อเนื้อนะเนี่ยจังสิขี้ควายขี้งัวนี่
อืม ต้วยเลยบ่ ต้วยเป็นละเลงน้ำจักหน่อยแม่นบ่
บ่ไปฮอดบ้านบัดนี้มันให้เราอีก
เออ
กูบอกให้มึงขอเพียเขามาได้หลายมึงก็บอกมาได้หลายพะนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยไปเอาให้พะนะ
อืม เออ
มาฮอดบางหันแล้ว
ต้วยเลย
เอาถุงแล้ว
ถ้วยละเลงน้ำทีนี้จักหน่อย
ถ้วยมันมาฮอดบ้านในมองน้ำนี่แล้วเนี่ยเทน้ำใส่จักหน่อยบัดเนี่ยเอาน้ำอยู่ในสารนะ
เออ
เทใส่ถุงจักหน่อย
<laughs>
มันเพียคักๆได้จ้าแม่นบ่ซั่นเอา
เออ ก็เพลี้ยคักคักอะเนาะ
อยู่ในอยู่ในทางในก็เอิ้นโพนหลุดออกจากโพนมาเป็นเพียแก่โอ้เพียหัวพุ่งหลุดออกจากเพียหัวพุ่งเป็นเพียแก่
<laughs> อา
หลุดออกจากเพียแก่ตกออกจากรากเป็นขี้
ขี้
นี่เฮียน
พอพอแห้งแล้วเป็น
เพราะเพราะหยังเป็น เป็น
ฝุ่น
เฮียนไม่ใช่ดวงก็ติดก็
ฝุ่น
นะ
มีเลยเนาะนี่แหละ
ไหน
ดวนไม่ใช่ดวง
อืมนี่ล่ะการเลือกเอื้อนของแต่ละคนบ่คือกัน
เอ้า ช่วงนี้แมงจีนูนบ่ฮึ
แม่นคันมีแล้วคันอยู่ภาคที่นู่นมันสิอยู่อ
หา
แต่มันอ่ยู่บ้านลูกกินแล้วตาตาย
าสารคามลงไป
หาไต่แมงจีนูน
ไปแล้ว
แม่นครับ
ไปทางเหลือผลที่นู่นแล้วไปไต่มันจังไร
แม่นบ่
เนี่ย
ร้อยเอ็ดสารคามยโสลงไปอุบลที่นู่น
ครับ
หามันไปหากินใบบักกะเดาใบ
ถ้า
ใบบักยอ
ข้างพู้นมันเป็นทรายตัวอาจารย์
มันกินใบย่อกินใบก็มันพักอันบะโก
อ๋อ
แล้วก็
โอ้
ใบขามใบ
ต้นลำดวน
บักบักกอก
ท่าน
แม่นกินหมดแต่ว่าคันรูลงไปทางพู้นมันเป็นอั่นมันเป็นเขาเอิ้นว่ามันเป็น
เจ้าขังไว้สักวันมันจังบ่ขม
ไอ้นั่น
อืม
ดินทรายที่นู่นเพิ่นมักดินทราย
โอ้ ใกล้ฮอดเรือนแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยบักแกนคุณ
โอ้ บรรยากาศอึมครึมเลย ป่าขนาดตัวนี้ เป็นป่าเป็นโคกเลยตัวนี้
เอ้ยจะกินไปเก็บผักขี้เหล็กนี่ผู้เดียวมางอมๆมาจำเป็นบ้าแห้งมาไม่
เออ
เนี่ยไมยราบเริ่มขึ้นแล้วไมยาระยาบ
จัง มันหก
ไมไมยราบยักษ์
แต่กินบ่หงสิน้อยแค่
เอ้า มันสอดบ้านคนเหรอตัวนี้
แม่น
จักหน่อยฮ้อนมา
ผักนั่นเด้ ดอกแคนี่แม่นั่นเด้
แค่ แค่ปลา
แค่ปลาแค่อ่าว
แค่เอาเนี่ยเก็บ
อีสานบ้านเราเนาะ
ของกินหลาย
ของกินมันหลาย
ในสวนเฮาคันแม่นบ่ตัดมันสิหลายแล้วตัว
อ้วนน่ะบักหุ่งสุก
บ่ต้องใส่ไม่ใช่ปอง
อืมหอดเทียนแล้วตัวเนี่ย
แม่น
อืม
คืนนี้ล่ะเรา
มื้อใดก็เพิ่นสิเมีย
จักบ่รู้แหมเพิ่นสิไปฝากของไว้เรือนเรา
อือนะ
นะคืนนี้
คืนนี้ คือว่าไปเขาพุ่น
แม่นคือ บ่คืนนี้ล่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเปิดประตูให้
ห่าฝนลงมาให้มันล้างอั่น สระรถ
อ่าพวกนั้นบักวาสุกบักหวดคาปึ๊บ
เอาหน้าบ่ได้ฝนตกแห้ง
อืม
หอมมันมัน